สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนวันนี้มาพ้อกับผมนิกรทั้งซองน้องนะจ๊ะที่เก่าแล้วครับเนาะนี่พาพี่พาน้องมากินยำปลาหมึกครับยำปลาหมึกนี่ จานบักใหญ่ๆเผ็ดๆจวดๆจ้าดๆเลยมื้อนี้ เขาแรงครับเขาแรงมากินกันเลยครับ หิวแล้วหิวแล้ว ปลาหมึกใหญ่ได้เนี่ยเอามายำ ผมอยากเลยมื้อนี้ ลุยกันเลยครับลุยกันเลย โดนๆกินของเผ็ดๆสมๆที่ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกัน น้ำเดือดๆเอาลงไปลวกเลยมันถึงบ่เหนียว <coughs> มือใส่พริกกำหนึ่งไม่ได้นับหน่วยเลยเผ็ดขนาดเลย
แต่มันเคี้ยวน่าสงสารจัง ที่กรฟันไม่ก็ดีนะคะ มากินกันที่กรเด้อ
เราก็เพิ่งเศร้าปวดนะครับ <laughs> อืม
พ่อใหญ่กรอยากกินปลาหมึกฟันก็ไม่มีเขียว <laughs> เพื่อนๆมากินกันนี่ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วก็มาให้กำลังใจกันนะคะ อ่า มากินยำปลาหมึกวันนี้ก็อยากกินเผ็ดๆแต่ดูแล้วมันจะเผ็ดมากเกินไปหรือเปล่า <laughs> ฟันก็ไม่มีเคี้ยว
เผ็ดขนาดจุดๆจัดๆเลยเผ็ด
อยากกินอะไรก็กินเนาะ คนเราแก่กว่านี้เราก็กินไม่ได้ ไม่มีฟันเคี้ยวแล้ว
มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกัน ยำปลาหมึกครับยำปลาหมึก เผ็ดเผ็ดสมสมจุดจวดจัดจ้านเลยนี่
โควิดยังไม่ลดเลยนะเห็น
แซ่บแซ่บ
ครั้งแรกนี่ก่อนว่าจะยำกินเล่นนะคะ เอาไปมามันเผ็ดเกินก็ต้องกินกับข้าว <laughs> ตอนอยากก็อยากอยากกินเผ็ดๆ พอใส่พริกเข้าจริงๆ กินไม่ได้อีกเผ็ด
คำหนึ่งนะครับเนาะ คำอีกคำเดียวคำสุดท้าย
ไม่ถ่ายยาวนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูก็กินให้ดูสักหน่อยนะคะ แต่ก็จะไม่เอายาวนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่เบื่อกันนะคะ <laughs> ยำปลาหมึกหรือยำพริก ดูนี่ก่อนยำพริกหรือยำปลาหมึก <laughs>
คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามต้องน้องนะจ๊ะด้วยครับเด้อ สวัสดีคร
ขอบขอับคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ
บ
ที่เข้ามาให้กำลังใจกันค่ะ สวัสดีค่ะ
จวดจวดจัดจ้านเลยเผ็ดกัน